รื่องที่หลายคนอาจเคยได้ยินนะฮะว่าทำไมห้ามกินหอยลวกค้างคืนครับ หลายคนนะครับอาจจะคิดว่าหอยเนี่ยยังดูดีไม่มีกลิ่นเหม็นนะฮะก็น่าจะกินได้ แต่ในความเป็นจริงนะครับมันมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ที่สำคัญอยู่เบื้องหลัง ซึ่งเรามาอธิบายกันเฉพาะหอยที่มาจากแหล่งน้ำธรรมชาติ เช่น หอยแมงภู่หอยแครง หอยนางรมนะฮะมักจะมีแบคทีเรียหรือจุลินทรีย์ที่อาศัยอยู่ในตัวของพวกมันตามธรรมชาติ เช่น Vibrio parahaemolyticus นะฮะซึ่งเป็นแบคทีเรียที่พบได้ในน้ำทะเลนะฮะโดยปกติถ้าเรานำหอยไปลวกในน้ำร้อนเนี่ยแบคทีเรียบางส่วนเนี่ยอาจจะถูกทำลายได้ แต่ถ้าการลวกแบบไม่เพียงพอนะครับเช่นลวกแบบสุกๆดิบๆหรือการเก็บไว้นานโดยไม่แช่เย็นเนี่ยก็จะทำให้แบคทีเรียที่เหลืออยู่เนี่ยเติบโตเพิ่มขึ้นได้ครับหลังจากที่เราลวกหอยแล้วนะฮะหากปล่อยทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องหรืออุณหภูมิที่เย็นไม่เพียงพอเนี่ยเชื้อแบคทีเรียจะเพิ่มจำนวนอย่างรวดเร็วฮะโดยเฉพาะในช่วงอุณหภูมิที่ 20-40 องศาเซลเซียสเนี่ยซึ่งเหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของแบคทีเรียเหล่านี้เอามากๆ นั่นหมายความว่าถ้าเราทิ้งหอยลวกไว้นอกตู้เย็นข้ามคืนเนี่ยนะฮะเชื้อโรคอาจจะเพิ่มขึ้นหลายเท่า และถ้ายิ่งเป็นหอยที่ยังมีน้ำค้างอยู่เนี่ยน้ำก็จะยิ่งช่วยให้แบคทีเรียเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้นครับและเมื่อเรานำหอยลวกค้างคืนมารับประทานนะฮะเชื้อแบคทีเรียที่เพิ่มจำนวนมากขึ้นเนี่ยก็จะเข้าสู่ร่างกาย ซึ่งอาจจะทำให้เกิดอาการอาหารเป็นพิษ โดยเฉพาะแบคทีเรีย Vibrio parahaemolyticus และ Salmonella นะฮะซึ่งทำให้เกิดอาการท้องร่วง อาเจียน ปวดท้องและมีไข้สูงนะครับอาการเหล่านี้นะฮะอาจรุนแรงในเด็กผู้สูงอายุ และผู้ที่มีภูมิคุ้มกันอ่อนแอครับซึ่งในบางกรณีอาจต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลโดยด่วนเลยครับแล้วเราจะทำอย่างไรครับถ้าอยากจะเก็บหอยลวกไว้กินในมื้อต่อไปคำแนะนำก็คือ 1 นะครับเก็บในตู้เย็นทันที ถ้าต้องการเก็บเนี่ยก็ควรนำหอยที่ลวกแล้วแช่ในตู้เย็นที่อุณหภูมิไม่ต่ำกว่า 4 องศาเซลเซียสครับเพื่อชะลอการเติบโตของแบคทีเรียครับ 2 นะครับอุ่นซ้ำให้ร้อนจัดก่อนรับประทาน ก่อนรับประทานนะครับต้องอุ่นให้ร้อนถึง 70 องศาเซลเซียสขึ้นไปนะฮะเพื่อฆ่าเชื้อที่อาจจะเจริญเติบโตได้ในระหว่างการเก็บรักษาครับ 3 นะครับอย่าลวกแบบสุกๆดิบๆ การลวกสุกๆดิบๆเนี่ยไม่เพียงพอจะฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ ดังนั้นควรลวกให้สุกเต็มที่ครับ สรุปสาเหตุนะฮะที่เราไม่ควรกินหอยลวกค้างคืนเนี่ยก็เพราะว่ามันมีความเสี่ยงที่เชื้อแบคทีเรียจะเจริญเติบโตในหอย โดยเฉพาะถ้าเก็บไว้ในอุณหภูมิห้อง เชื้อเหล่านี้อาจจะทำให้เกิดอาหารเป็นพิษได้ครับ หากต้องเก็บควรเก็บไว้ในตู้เย็นและอุ่นให้ร้อนก่อนรับประทานเสมอครับ